สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูวิธีการปลูกมันเทศ อันนี้อาร์มก็กำลังปลูกเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่เราตัดยอดไปแล้วเนาะที่เราถ่ายให้ดู อันนี้ก็เริ่มปลูก ที่ตรงนี้เนาะ เราทำร่องไว้ประมาณ 60 ร่องนะคะ ก็กำลังปลูกวันนี้จะมา แนะนำเพื่อนๆเนาะสำหรับมือใหม่ที่จะเริ่มปลูกมันเทศนะคะ ว่าเรามีวิธีการปลูกยังไง ยังไงก็ไปติดตามรับชมกันค่ะ นี่นะคะก็คือวิธีการปลูกมันเทศของที่บ้านเรานะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า วิธีการนี้เป็นวิธีการของที่บ้านเรานะคะ เป็นวิธีการที่ เราใช้ประสบการณ์ในการปลูกมันเทศแต่ละครั้งอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สังเกตดูเนาะ แล้วเราก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ อาจจะถูกหรือผิดก็ได้เนาะ อันนี้ก็ อาจจะไม่ตรงกับเพื่อนๆบางคนนะคะ ก็ ถ้ายังไงถ้ามันแตกต่างยังไงเพื่อนๆก็เม้นต์มาบอกเราก็ได้นะคะว่า ของเพื่อนๆปลูกยังไงเนาะ ย้ำนะคะว่าอันนี้คือวิธีการของที่บ้านเราเนาะ อันนี้ก็ สำหรับวิธีการของที่บ้านเรานะคะ ก็คือจะสังเกตเห็นได้ว่าเราเนี่ยจะปลูกแบบ แนวนอนนะคะ แนวนอน คือเสียบแบบนอนๆนะคะ เราจะไม่เสียบแบบตั้งขึ้นนะคะ ที่เราเลือกวิธีการนี้นะคะ ก็เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ในการลงหัว จะมากกว่าเนาะ แล้วก็ตาเขาอะตรงตาที่เราถ่ายให้ดูตอนตัดยอดอะ ตาเยอะๆอย่างเงี้ย มันเสียบไปได้ลึก มันอาจจะทำให้มันดกกว่าเสียบแนวตั้งนะคะ ส่วนความห่างเนาะ ระยะห่างก็อยู่ที่ 30 เซนนะคะ ห่างกัน 30 เซน หรือ มันจะมีรูน้ำหยดอยู่นะคะ ก็คือห่างรูต่อรูนะคะ เนี่ยทุกคนจะมองเห็นรูน้ำหยดอยู่นะคะ แล้วก็เสียบไปตรงรูได้เลยนะคะ เนี่ยเราก็จิ้มแบบนอนๆ ก็คือวิธีการนี้ก็เหมือนแบบว่ามันจะทำให้มันดกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือมันอาจจะไม่ดกก็ได้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการลงหัวมันจะมีมากกว่านะคะ แล้วก็วิธีการปลูกแนวนอนแบบนี้มันก็จะทำให้แบบเสียบไปง่ายกว่านะคะ ค่ะวันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆเนาะสำหรับมือใหม่ในการปลูกมันเทศนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ